Helmgart เสียคน แต่เรายังไม่เข้าใกล้เลย แต่เรายังมีหน่วยที่คอยสอดแนมอยู่ใต้นั้น และเกิดปัญหาขึ้นที่หน่วยรักษา Shallya ทั้งที่มันมีกลิ่น Chaos สาบเกกลิ่นสาบพลังวิเศษ Chaos เต็มไปหมด ลงไปช่วยหน่อยได้ไหม มันมีปัญหาเยอะพอแล้ว สวัสดีครับ กลับมากับผมนอตนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในในเกม Warhammer Vermintide สอง เช่นเคยนะครับผม เราอยู่ในด่าน สอง Convocation of Decay การประชุมที่เน่าเฟะ
Griffin speak. Stay vigilant.
War marches on all lands and pities not the weak. This is no time for pacifism.
สงครามกำลังปะทุทุกแห่ง มันไม่ใช่เวลาสำหรับสันติ เอลบอกมา
Stay close to me. I see the
ตอนนี้นักล่าพ่อแม่มดกับเอลเป็นบอทนะครับ Temple Hospice
Chaos warriors lumbering around.
บริเวณรักษา ใช้ปืนไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ วันนี้ก็สำหรับด่านนี้นะครับ ก็คือเขาให้ตรวจตาความไม่สงบของบริเวณนี้นะครับ เราจะพูดเรื่องเพิ่มเติมเรื่องเกี่ยวกับตัวพิเศษ ไอตัว Lifeleech นะครับ ไอเสียงที่มันเหมือนคนไล่เวทอะไรในบริในบริเวณ background ครับ เดี๋ยวมันก็โผล่มาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขออธิบาย ไปเรียบร้อยหนึ่งนั่นนะครับ เราก็จะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับ special ตัวนี้กันในสำหรับด่านนี้นะครับ Lifeleech แล้วผมก็จะอธิบายตัว special อีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือ Blightstormer ตัวตาด้านหน้าแบบ โอเค Blightstormer ครับ ไออ้วนน้ำอัดลมอีกตัวหนึ่งที่ชอบไล่เวท
That Scylla's Doomy won't be a problem now.
ก็ตัวเมื่อกี้นี้นะครับ สองตัว Lifeleech กับ Blightstormer เวลามัน spawn มา มันจะเป็น Special Dialogue คล้ายๆกับตัว Assassin เลยครับ คุณจะได้ยินจาก
Don't hope your aim.
ทางไกล มันจะคอยพูดเรื่องเกี่ยวกับว่าให้ไปร่วมมือกับ Chaos หรือยังไงครับ แล้วจากนั้นมันก็จะว้ามาตรงด้านหลังคุณเลย แล้วจากนั้นก็จะไล่จัดการคุณ
Green fire!
Fancy a healing draft?
เหมือนเราเข้ามาใน บริเวณท่อ
Plague monks ahead, and don't underestimate them.
ตรงด้านหน้ามีกลุ่มเพลกมังนะครับ หนูติดยา หนูตัวเมื่อกี้นี้ที่เพื่อนเพิ่งจัดไปครับ จะเป็น special อีกกลุ่มหนึ่งเลย อยู่ในกลุ่ม Berserker ก็คือเวลามันเข้า แอนิเมชันมันแล้วเราจะไม่สามารถตีเพื่อ stun มันหรือ stagger มันได้นะครับ ส่วนใหญ่ค้อนจะทำได้ แต่เวลามันเข้าแอนิเมชันนั้นแล้วมันทำไม่ได้เลยครับ เนี่ย กลุ่มพวกเนี้ยครับ ต้องคอยระวัง
Watch out! Plague monks.
Globadier, I hear it. Gas rat dead.
I do believe you're getting better at this, warrior.
Aye, well, it takes a few battles to get everything flowing the way it should. And to shake off that keg of ale you downed last night, I wonder.
ก็ต้องคอยระวังตัวนั้นหน่อย มี มาอีกตัวหนึ่งละ อยู่ตรงด้านหลัง
They're everywhere, and I thought I'd
ตาม รอย ตามรอยศพ หรือตามรอยซากศพที่มันนำมาจนถึงบริเวณเนี้ยครับ จริงๆตรงนี้จะมีเป็นคันโยกด้านบนนะครับ ซึ่งเราต้องไปกดก่อน เพื่อนกดไปละ มันจะมีเป็นสัญลักษณ์ Chaos อยู่ตรงนั้น มันก็จะนำเรามาซึ่งบริเวณ puzzle ตรงต่อไป ตรงนี้นะครับ เราต้องลงลิฟต์ก่อน เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนโดนลุม แล้วรอมันตรงด้านหลัง หนูมันยังมาไม่หมดเลยนะเนี่ย โอเค ครบละ จริงๆบริเวณตรงนี้มันไม่ค่อยมี tomb ให้เก็บนะครับ เอ่อ grimoire ก็ด้วย grimoire ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณด้านล่างละ เราต้องลงลิฟต์ ลงไป Lower Maintenance Access
You cannot hide your stench.
บริเวณ
I'll find you.
ซ่อมแซมด้านล่าง ศูนย์ ในสาม
Any bets on which is the right switch?
เปิดประตู เพื่อนน่าจะไปเอา grimoire อยู่ตอนนี้ หวังว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าตอนนี้เป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยม
You can imagine Azerite sheer numbers.
เอ้ยสามเหลี่ยม
Ha! The arrogance.
แต่เดี๋ยวผม ขอ
Feel like that went
เปิดไปหยิบ grimoire ก่อนนะครับ
Or is the door open?
จริงๆ ถ้าสมมุติเปิดตรงนี้มันจะ spawn berserker มาตรงนี้ อย่างน้อย สามสี่ตัว เราจะต้องเดินมาบริเวณตรงนี้นะครับ มันจะดูเหมือนออกนอกแมปนะครับ แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ค่อย ปากลัวนิดนึง มากดปุ่มแปลกๆตรงนี้ ประตูตรงนี้ก็จะเปิดนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็น location Grimoire อันที่หนึ่ง หรือว่าสมุดต้องคำสาป จะเห็นด้านล่างว่ามันสาปเรานะครับ เราเลือดจะเหลืออยู่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับ คลาส แล้วก็ตัวละคร คนแคระน่าจะลดน้อยหน่อย เพราะว่ามันเป็นคลาสบู โอเค ฉะนั้นเราก็ทำต่อใน
That did it.
เนื้อเรื่อง ได้เลย
There's another ahead.
ก็คือตรงนี้จะเป็น puzzle ที่เราจะต้อง
A good kill, sir. But keep your elbow up. Door's open. You down.
เราต้องทำตามสัญลักษณ์ตรงนี้เลยครับ กดปุ่มด้านล่างที่มัน match กัน
As you should, Grimgy. No one wants to lug your corpse around. Nicely done, Dory. How about the next?
โอเคอันสุดท้ายน่าจะนี่ เดี๋ยว
Heard a tale
เพื่อนรู้งาน
back. One of the sisters at Shallya lost her mind. Slit a bunch of throats and vanished into the wild. At last, we can proceed.
โอเค ประตูเปิดแล้ว ได้เวลาแล้ว เราสามารถเดินทางต่อ
Do you hear that?
ไอตัว Strangler Rat มา
Gunner.
ตัว
Run, rat.
พิบคอ เหมือนมาจากด้านหลังนะ เหมือนมาจากตรงนี้นะ
Just like that.
มันจะเสียงเหมือนคล้ายๆกับ เอ่อกระบอกไม้ไผ่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะเสียงน่ารำคาญนิดนึง ดูดิว่าเพื่อนไปไหน น่าจะถูกมันที่สองมั้ง บริเวณนี้ไม่แน่ใจมีอะไร อ่า ถูกมันที่สอง ด่านนี้ผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญทุกด่านนะครับ ไม่รู้ว่าจุดหยิบหนังสือแดง แล้วก็หนังสือต้องคำสาปจะหยิบที่ไหน รู้แค่บาง ที่
This looks like the way down.
ด่าน ดี แอล ซี ส่วนใหญ่จะไม่รู้ที่เก็บหนังสือเลย เพราะว่าไม่ค่อยจำเป็น เดี๋ยวเรายังตามคาบศพไปอยู่นะครับ อืม กองทัพเป็นล้าน กองทัพมันมากันละ มาเด้อ เหมือนเราจะกลัว
Kill him quicker this time, will you?
มาคีเนโดนรัว เมื่อกี้เนพลาดท่าโดนตบไป อย่างเช่นไอตัวเมื่อกี้เนี่ยครับ โดนเอลิทตบหลัง เลือดลดไปครึ่งหนึ่งเลย <laughs> จังหวะชุลมุนไป
Black one.
Feeble fire rat, my righteousness burns the brighter.
หนูมา ยังตามคาบศพไปนะครับเออ สกปรก <laughs> สกปรกจังเลย
Is it? Fine. Down it is.
จำไม่ได้ครับว่าบริเวณนี้มีอะไรเปล่า รู้สึกมันเข้าไปทางประตูนู้นได้ แต่มันไม่ น่าจะมีอะไรนอกจาก ไอตัว
Don't like the looks of that hole, Dory, but I'll see this through, never fear.
เอ่ ม พวก เศษภาพที่เราสามารถเก็บไปตกแต่งที่ ครับในบริเวณที่เราเริ่มเกมได้ โอเคครับ หลังจากเรากระโดดจากท่อเมื่อกี้นะครับ บริเวณนี้ด้านล่างนี้มันจะมี อยู่เป็นจุดสปอนกุญแจนะครับ ซึ่ง มันจะสปอน ไม่ตรงนี้ ด้านหลังไม่ก็เกวียนรู้สึก แถวแถว ด้านซ้ายนี่ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันกุญแจน่าจะสปอน มันแรนดอมครับ ตัวยิงปืนกล
Gunrat sneaking around. These Northlanders worship Nurgle, foulest of the dark gods.
You should never grade evils, Kruber, for if one is the worst, then you might be tempted to kill with the least.
เลียง
Right you are, sir. <clears throat> This Nurgle, he's pretty bad, just like the rest of us.
Are you mocking me?
No, sir. Perish the thought, sir.
โอเค เพื่อนยังไม่ได้หยิบกุญแจ เดี๋ยวผมขอไปหยิบก่อนนะครับ ก็ <sighs> ตอนหลังๆนี่ไม่ค่อยมี Lifeleech กับ Blightstormer ส่วนใหญ่จะเป็นปืนไฟซะหน่อย มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่รอบเล่น บางครั้งมันก็จะเน้นเป็น กุญแจอยู่ไหนวะ น่าจะอยู่หลังนู้น อยู่นี่หรือเปล่าอ๋อเพื่อนหยิบละ โอเค มันก็ขึ้นอยู่กับรอบนะครับ special เขาจะไม่ spawn ที แล้วถ้าสมมุติมันโผล่มาอีกทีหนึ่งก็จะบอกนะครับ แต่ตอนนี้บอกคร่าวๆเรื่องเกี่ยวกับไอตัว Special Life Leech ก่อนเลยนะครับ มันก็จะเป็นตัว Chaos อ้วนๆ เป็นคล้ายๆกับนักเวท Chaos นะครับ ก่อนที่มันจะ ลงมาจัดการคุณ มันจะมีเป็นบทพูดก่อนนะครับ ซึ่งบทพูดอันนี้ก็จะแล้วแต่มันจะพูดเลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะคล้ายๆกับ Assassin เลยครับ เสียงมันจะกรอกหู แล้วส่วนใหญ่มันจะสปอนไม่ห่างจากคุณมากนะครับ ฉะนั้นคุณก็สามารถ pinpoint มันได้เลยว่ามันอยู่ตรงไหน ถ้ามันไม่อยู่นอก map มันก็อยู่ หลังคุณเลย <laughs>
I hear something. Gas rat! Gas rat!
There is no escape.
I've seen scores die in a single burst of Zardun. Kill that fire rat!
อ่า นี่ location Grimoire ที่สองนะครับ ในคลิปเล็กนี้ ก็เลือดเราจะลดเหลือประมาณ สามสิบ สี่สิบ เอช พี นะครับ อันนี้ก็จะเก็บมาละสอง Grimoire
I think it's this way.
สมุดต้องคำสาปเก็บมาครบแล้วครับ มันก็จะมีอยู่แค่อย่างน้อยสองเล่มต้องคำขับต้องคำสาปในแต่ละด่านครับ แล้ว ก็
Stairs going down right here.
สามหนังสือเล่มแดง
Sounds like a rat ogre.
อืม โอเค แสดงว่าเรามีประเด็นอยู่ด้านล่าง อ่า ไม่เกมเมาส์ใจเกเร
Don't worry, sweetie. I'll be back.
อันนี้ก็จะเป็น monster นะครับ เป็นบอสตัว
My wits and
ปกติที่เราจะเจอในเกมนะครับ
well, I'm sure.
อืม อันนี้จะเป็นบอสหลักๆใน Vermintide ภาคแรกเลยนะครับ ถ้าไม่รวมถึงโทรแล้วก็ Chaos Spawn ที่เพิ่มมาเขาเพิ่มมาในภาคสองนะครับ
Warp fire!
ส่วนใหญ่ไอตัว ไอตัวหนูตัวใหญ่ๆเมื่อกี้นะครับ ที่คล้ายๆดาฮัก
Grimnir's beard are
มันจะ เอ่อถ้ามันอยู่ในระยะไม่ถึงคุณมันจะกระโดดเข้ามาครับ แล้วมันก็จะทำเพื่อนคุณกระเด็นหมดเลย ทำเพื่อนอยู่ในระยะไกล หรือไม่ก็ตัวคุณเอง
The more ammunition here.
location สมุดแดงอันที่สามครับ ถ้าไม่ใครอยากหยิบ
Gas rat! Gas rat's dead!
เพื่อนยิงแจมไปละ โอเค
Looks like we're headed downwards.
เป็นงาน
Oh, bollocks. There's still no ale. Butler's Gummy!
โอเค หา
Don't think much of that song, Dory.
ท่าน บูชา
Leak.
น่าจะบริเวณนี้เลย อืม เป็นรอยซากเน่าเปื่อย มาตรงบริเวณเอฟ ครับ
I feared as much.
โอ้
The dead are perverted to heretical ends.
โอ้ฉันกลัวนี้ที่สุดแล้ว ความตายถูกนำมาใช้ในสิ่งชั่วร้าย อืม ไปหยุดการบูชา อืม เหมือนหม้อน้ำซุปเลย
Won't you look at that? The ritual's weakening. Stay the circle.
ขอ ถ่ายปกคลิปแป๊บหนึ่ง
Ha! Four to kill.
Now, fine form. You've learned something from me after all.
The mayfly knows how to strike.
มี special มา
Kill the Lurgart. Make it suffer.
Keep moving. Look and weave, Dory.
ไอตัวน้ำซุปในด่านนี้มันจะลด stamina คุณนะครับ ไอตัวที่เป็นโล่อยู่ประมาณสามอันบนหน้าจอผมนะครับ จะเป็น stamina ก็คือมันจะบอกค่าปริมาณที่คุณสามารถกันได้ครับ เพื่อลงล่วงไปแล้ว
One eye, think of all those heretics left to burn.
ไม่น่าเลย
Fine work. Keep it up, sir.
หวังว่าไม่มีใครร่วงไปนะ
Goodness, magic and Globadier!
เนี่ยครับมันก็เหมือนเราอยู่ใน
Grimnir, here,
เพื่อนแมงตัวเอลนี่ชอบ last shot บอทเอลที่ผมคลาสที่ผมเลือกสำหรับเอลไว้ก็เป็นหนึ่งในคลาสที่ช่วยได้เยอะสุดละในระดับสูงสูง
Does it hurt, One Eye? Good.
เนี่ยครับ รอให้หลอดตรงกลาง หลอดที่เรามาทำความสะอาดน้ำซุปนี้หายไป อ๋อ ลืมบอกไปครับ ไอตัวเนี่ยครับ ก็คือโมเดล Lifeleech ตรงเนี้ยครับ เราไม่สามารถโจมตีได้นะครับ มันเหมือนเป็นโลเพื่อนล่วง
Just an observation, but One Eye's about to perish.
ต้องระวัง เปิด Special Ability ของคนแคะให้ก่อน คนแคะ Special เอ่อคลาสที่หนึ่งมันจะมี Special เป็นคล้ายๆเปิดระเบิดควันนะครับ ซึ่งในระเบิดควัน หนูมันจะมองไม่เห็น
The way is closed, demon.
เอา
Good riddance.
ตูปิดละอ๋อน้ำซุปไม่ได้ไปต่อ
Alicia calls us back.
เออเราทำลายความสกปรก
What a glorious intervention!
อันนี้ก็จะจบด่านนะครับ
This better taste good.
หนี ผ่านประตูแห่งเงามืด หนีผ่านประตูแห่งเงา Bridge of Shadow ก็คือประตูมิติตรงเนี้ยครับ ฉากนี้บอกว่าเราอยู่ท้ายเกมแล้วนะครับ ก็สำหรับ Lifeleech นะครับ มันก็ลืมบอกไปเลยทั้งคลิป ตัว Lifeleech จะมีเป็น ability ของมันนะครับ ก็คือมันจะใช้เวลาอย่างน้อยประมาณ ห้า วินะครับ ในการพูด dialogue ของมัน มันจะว้ามาตรงเพื่อนคุณหรือไม่ก็คุณเอง แล้วมันก็จะปล่อยเป็นพลังวิเศษที่คล้ายๆกับเชือกดึงคุณนะครับ ถ้าคุณโดนคุณก็จะอยู่ในแอนิเมชันที่คุณไม่สามารถขยับได้ แล้วก็ลดเลือดลดเรื่อยๆ ก็คือเหมือนมันกำลังให้คุณดมกลิ่นปากมันนะครับ สำหรับ Blightstormer คือมันก็จะคล้ายๆกัน มันจะว้ามาใกล้ๆ แล้วมันก็จะเริ่มไล่คาถา แต่มันจะไล่เป็นคาถาอยู่บน เป็นกลมๆบนพื้นนะครับ มันก็จะไล่เป็นคล้ายๆกับทอร์นาโดที่เต็มไปด้วยเชื้อโรคหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วจากนั้นถ้าคุณอยู่ในนั้นคุณก็จะบิน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ กดไลค์และ Subscribe ด้านล่างด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ